ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม NinoKuniCrossWorlds นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ของสัปดาห์ที่ 2 ในการที่เราจะแลกในส่วนของ Asterite ออกมานะครับ ซึ่งในการแลก Asterite ก็จะเข้าในวันจันทร์นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปแลกในวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู rate ในของวันศุกร์ก่อนว่าตอนนี้ราคา Asterite เป็นยังไงแล้วนะครับ แล้วในแต่ละระดับของสัปดาห์นี้นะครับ คือสัปดาห์ที่ 2 นะครับ เขาจะได้ในส่วนของ Asterite เปลี่ยนเป็นเงินจริงแต่ละอันดับกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนจะรับชมนะครับ ยังไงก็ต้องฝากร้านเติมเกมนะครับ PowerPay นะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเอง มีแพ็คให้เลือกมากมาย ไม่ได้เห็นแค่เพียงหน้าจอนะครับ คือมีแพ็คอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่เพจเขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปเติมแพ็คใดๆก็ตามนะครับ ราคาถูกกว่าที่ตาคุณเห็นในเกมแน่นอนนะครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าตอนนี้ในส่วนของ Asterite มีระบบหนึ่งที่เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของการทำกิจกรรมแล้วได้ Asterite อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือระบบตัวนี้ฮะ ไปที่สนามรบแล้วไปที่ลานประลอง Imagine นะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของสัปดาห์ที่ 2 เขาได้อัปเดต patch มาเป็นลานประลองของ Imagine ซึ่งของรางวัลคล้ายๆกับ PVP 3 vs 3 เลยนะครับ ของรางวัลผมก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ฮะรางวัลอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือรางวัลรายสัปดาห์นะครับผม อันนี้ก็เราก็จะต้องจับ Imagine สู้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็รางวัลรายสัปดาห์ตั้งแต่ 10% ต่ำลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะได้ Asterite เพิ่มขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยกลับมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้ได้เงินเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็จะต้องแบบปั้นตัว Imagine นะครับในการต่อสู้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งใน 4 ชั่วโมงเขาก็จะรีบัตรตัวนี้มา 1 ใบนะครับ บัตรในการใช้ในการเล่นในส่วนของลานประลอง Imagine นะครับประมาณนี้ครับ แต่ว่าไฮไลท์ของเราก็คือแน่นอนฮะ 3 vs 3 นะครับ patch เก่าที่เราคุ้นเคยในสัปดาห์แรกที่เราแลก Asterite เข้ามานะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลานต่อสู้หุบเขานะครับ ซึ่งของรางวัลก็จะกดตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นของรางวัลมากมายเลยนะครับ รายสัปดาห์หรือเป็นซีซั่นนะครับ คือรายสัปดาห์เนี่ยก็คือจบสัปดาห์หนึ่งเราสามารถรับได้วันจันทร์นะครับ เขาจะ add เข้าตัวหลังจากอัปเดต patch หรือเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง หรือว่าเปลี่ยนวันนะครับ เปลี่ยนวันเป็นวันจันทร์ปุ๊บ ของก็จะเข้าตัวมานะครับ เป็น Asterite ประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของซีซั่นนะ ซีซั่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่างซีซั่นเนี้ยเขาบอกว่าวันที่ 28 นะครับ เดือนที่แล้วนะครับ ถึงเดือนนี้วันที่ 23 นะครับ เราก็จะได้รับรางวัลอีกส่วนหนึ่งนะครับ อย่างผมตอนนี้ผมเป็นใน master ต้นๆนะครับ master ต้นๆสำหรับผมก็จะได้สัปดาห์ละ 3,500 Asterite นะครับ ถ้าจบซีซั่นก็จะได้อีก 5,500 Asterite นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตอัตราการแลกเปลี่ยน Asterite เป็นเงินจริงเลยละกันนะครับมาดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Marblex Wallet นะครับในการแลกเปลี่ยนในส่วนของเกม NinoKuni นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเช็คราคาในส่วนของ Asterite เท่านั้นนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ Territe ด้วยก็ได้นะครับ Territe เนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 อ่ะทำที่ 2.6 นะก็ราวๆประมาณ 200 บาทนะครับ150ถึง200 บาท อันนี้เดี๋ยวเราไม่ลงรายละเอียด เดี๋ยวเราจะไปเน้นๆตรงนี้ดีกว่านะฮะ Asterite Token ตรงนี้ฮะตอนนี้ณวันศุกร์นี้นะครับเหลือแค่ 1.1 นะครับถ้าคลิกทำธุรกรรมก็ 1.1 เหมือนกันนะครับเพราะบางครั้งมันโชว์ที่หน้าจอเนี้ย 1.1 แต่เวลาเราคลิกทำธุรกรรมมันอาจจะเป็น 1.13 1.2 อย่างนี้ก็เป็นได้ฮะแต่ตอนเนี้ย 1.1 นะครับเป๊ะๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่า Marblex ตอนเนี้ยเหรียญของเขาอะราคาเท่าไหร่นะ มาดูในส่วนของเหรียญ Marblex ในตอนนี้นะครับเหรียญ Marblex ในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 1 เหรียญต่อ 480 บาทนะครับประมาณนี้นะครับก็ขึ้นมาจากอันเดิมต้นสัปดาห์ของสัปดาห์ที่2ประมาณ 17% เลยถึง 20% นะครับประมาณนั้นนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองไปเปรียบเทียบดูนะครับว่า 1.1 เหรียญมันจะเท่ากับราคาเท่าไหร่ของ Marblex นะฮะมาดูตรงนี้นะครับก็ตอนนี้ในส่วนของ Asterite Token ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ PVP แล้วลานประลอง Imagine นะครับเขาจะอยู่ที่ 1 เหรียญเท่ากับ 1.1 นะครับก็เท่ากับ 480 ผมจะตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับคูณด้วย 1.1 นะฮะก็จะเป็น1 เหรียญนะครับ Asterite Token จะเท่ากับ 528 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทียบดูนะครับว่าในแต่ละอันดับเขาจะได้เงินต่อสัปดาห์เท่าไหร่ และตรง 528 บาทเนี่ยผมขอปัดเป็น 530 บาทนะครับเป็นตัวเลขกลมๆมันจะได้คำนวณง่ายนะฮะแล้วเรามาดูในส่วนของกฎการแลกเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับผมก็จะตีเป็นตัวเลขกลมๆอีกแล้วนะครับผมขอตีเป็น 850 เหรียญเท่ากับ 1 Asterite Token นะครับดูตรงนี้นะ850 เท่ากับ 1 Asterite Token มาดูในส่วนของอันดับสูงสุดที่เป็น 10% นะครับเขาก็จะได้ 1,200 Asterite นะครับตีเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 1,200 Asterite นะครับตรงนี้นะครับหารด้วยนะครับ850ครับคือจำนวนที่เราแลกเป็นเหรียญโทเค็นนะ850 ต่อ 1 โทเค็น Asterite นะครับก็จะเท่ากับอย่างนี้ฮะ 1.4 Asterite Token นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาเราแลกออกไปเป็นเจ้าตัวเหรียญ Asterite มันสามารถแลกได้แบบ 1 2 3 นะครับไม่สามารถแลกเป็นจุดทศนิยมได้แต่ว่าในเนี้ยผมขอคำนวณเป็นจุดทศนิยมละกันมันจะได้แบบเคลียร์ทั้งหมดเผื่อเพื่อนๆจะเอาไอ้ตัวที่มันเป็นเศษไปทบกับสัปดาห์แล้ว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 รวมเป็น 1 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยฮะผมขอคิดเป็นทศนิยมละกันนะครับก็จะได้ 1.4 นะครับโทเค็น Asterite นะครับในอันดับสูงสุด 10% นะครับแล้ว 1.4 โทเค็น Asterite นะครับผมจะเอาไปคูณกับราคาของ 1 เหรียญโทเค็น Asterite นะครับที่ผมคำนวณไปเมื่อกี้คือ 530 นะครับ ก็จะเท่ากับ 742 นะครับ แล้ว 742 เนี่ยผมจะคิดเป็นค่าแก๊สของทุกอย่างเลยนะ เป็น 20% เขาบอกว่าค่าแก๊สเนี่ยมันจะแปรผันไปตามราคาของเจ้าเหรียญต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็จะคำนวณคร่าวๆก่อนเป็น 20% ละกันนะครับ ไอ้ตัวเลขเนี่ยเพื่อนๆ ผมคำนวณเป็นคร่าวๆนะ มันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ แต่อาจจะไม่เป๊ะนะครับ อันนี้ก็ต้องลองไปคำนวณ ถ้าอยากเอาเป๊ะๆลองไปคำนวณกันเอาเองอีกทีนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็จะคูณไปนะครับ 0.8 นะฮะ นี่ตกอยู่ที่ 590 บาทต่อสัปดาห์ในส่วนของอันดับสูงสุด 10% นะครับ ต่อไปอันดับสูงสุด 7% นะครับ อันดับสูงสุด 7% นะครับ สัปดาห์หนึ่งจะได้ประมาณ 848 บาท หรือ 850 บาทนั่นเอง อันนี้คือคำนวณค่าแก๊ส 20% ไปแล้วนะครับ ค่าแก๊สเนี่ยคือ Black IR นะครับ ผมจะคิดเป็น 20% แล้วกัน อาจจะเยอะไปหรือน้อยไป อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เพื่อนๆเขาบอกมาว่าใกล้เคียงที่สุดคือ 20% นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะไปคิดคำนวณอันดับสูงสุด 5% ให้นะฮะ ในส่วนของ 5% 2,000 Atheryte นะครับ จะเท่ากับ 1,230 บาทประมาณนี้นะครับ คำนวณหมดแล้วรวมค่าแก๊สนะครับ และต่อไปนะครับในอันดับสูงสุด 3% นะครับ อย่างที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้จะได้สัปดาห์ละประมาณ 1,740 บาทนะครับ อันนี้คำนวณหมดแล้วเหมือนกันนะครับ รวมค่าแก๊สด้วยนะฮะ และอันนี้คือเงินของรายสัปดาห์ของอันดับสูงสุด 1% นะครับ เขาจะได้ประมาณอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ หักล้างค่าแก๊สเรียบร้อยหมดแล้ว และอันดับที่ 31 ถึง 100 นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่นะครับ 9,960 บาทนะครับ คำนวณหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ 11 ถึง 30 นะฮะ อันดับที่ 11 ถึง 30 นะครับ ก็จะได้เงินอยู่ที่ 14,840 บาทนะครับ ตรงนี้นะฮะ รายสัปดาห์เลยนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูที่อันดับ 2 ถึง 10 กันครับ อันดับที่ 2 ถึง 10 นะครับ เขาก็จะได้เงินอยู่ที่ 21,400 บาทนะครับ อันนี้คือ 2 ถึง 10 ต่อสัปดาห์นะครับ คำนวณลบค่าแก๊สเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ต่อไปไปดูที่อันดับที่ 1 กันครับ และอันดับที่ 1 นะครับ หักล้างทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 49,860 บาทต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็คำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ อันดับที่ 1 ได้ประมาณนี้นะ แต่ก่อนนี้จะเป็นแสนเลยใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้แบบค่าเงินมันลดลงนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าทุกอันดับเยอะหมดนะครับ ส่วนรางวัลของซีซั่นเรายังไม่ขอคำนวณตอนนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าใกล้วันที่ 23 เดี๋ยวจะมีคลิปของรางวัลซีซั่นออกมาอีกที เพราะว่าราคาในส่วนของเหรียญตอนนั้นมันจะได้ใกล้เคียงกับรางวัลซีซั่นนะครับ ที่ทำคลิปวันศุกร์เนี่ย เพราะว่ามันใกล้ๆวันจันทร์และเราจะได้รางวัลของอันดับของสัปดาห์ตรงนี้นะครับ เลยทำเป็นรายสัปดาห์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจ้า Asterite ที่เราได้อีกทางนะครับ ก็คือ Imagine กันครับมาแล้วครับ Asterite ของ Imagine นะครับ คือตรงนี้มันจะน้อยกว่าจากที่ดูนะ จะน้อยกว่าลานประลองหุบเขานะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเงินได้อยู่นะฮะ อย่างที่ 1 เขาก็จะได้เนี่ยครับเหรียญอยู่ที่ 14,000 เอง อย่างที่ 1 ของหุบเขาเขาจะได้ 100,000 เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่าว่า แต่ละอันดับของลานประลองของ Imagine เนี่ยเราจะได้ Asterite แลกเป็นเงินจริงเท่าไหร่นะฮะ รางวัลของอันดับสูงสุด 10% นะครับ เราจะได้เงินอยู่ที่ 380 บาทด้วยกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปอันดับสูงสุด 7% ไอ้ทุกอย่างที่ผมคำนวณนี้นะฮะ คือผมหักล้างค่าแก๊สหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นค่าแก๊สคำนวณเป็น 20% นะครับ อาจจะแบบไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า 20% นะฮะ หักออกไปแล้วจากเงินทั้งหมดที่ได้มานะ และอันนี้ก็เป็นอันดับสูงสุด 7% นะครับ จะได้เงินอยู่ที่ราวๆ 460 บาทนั่นเองครับ ต่อไป 5% นะฮะ ในอันดับสูงสุด 5% นะครับ เขาก็จะได้เงินอยู่ที่ 720 บาทต่อสัปดาห์นะครับ ต่อไปอันดับสูงสุด 3% ฮะ ในอันดับสูงสุด 3% เขาจะได้เงินอยู่ที่ 975 บาทนะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ ต่อไป 31 ถึง 100 นะ นี่ครับ ในส่วนของอันดับที่ 31 ถึง 100 เขาจะได้เงินต่อสัปดาห์คือ 2,077 บาทนั่นเองนะฮะ ต่อไปอันดับที่ 11 ถึง 30 นะ อันดับที่ 11 ถึง 30 เขาจะได้เงินอยู่ที่ 2,750 บาทนั่นเองนะครับ ต่อสัปดาห์ ต่อไป 2 ถึง 10 นะฮะ ในส่วนของอันดับที่ 2 ถึง 10 จะได้เงินอยู่ที่ 3,470 บาทนะครับใน 1 สัปดาห์ ต่อไปไปดูอันดับที่ 1 ของลานประลอง Imagine กันฮะ นี่ครับ อันดับที่ 1 ของลานประลอง Imagine ก็จะได้เงินอยู่ที่ 6,950 บาทนะครับต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ ส่วนรางวัลอันดับซีซั่นยังไม่คำนวณให้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆจบอันดับซีซั่นเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวจะมาคำนวณให้ดูนะฮะ เพราะว่าเหมือนเดิมครับ ราคาเหรียญมันแปรผันได้ตลอดเวลา เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับ ว่าที่คำนวณไปอ่ะมันมีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง เพื่อนๆจะได้ดูง่ายขึ้นตอนจบคลิปนะ และต้องบอกก่อนนะครับว่าในการคำนวณเนี้ยเป็นการคำนวณคร่าวๆ ค่อนข้างใกล้เคียง แต่ไม่ได้แม่นยำหรือไม่ได้เป๊ะแต่ใดๆนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เหรียญจะคลาดเคลื่อนในวันเสาร์อาทิตย์อีกนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การคำนวณเบื้องต้น มันอาจจะเป็นไปได้ว่าราคาอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะลดลงนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะ เพิ่มขึ้นน้อย ลดลงเยอะ ลดลงน้อย แล้วแต่ราคาของเหรียญ Marbles X หรือว่าเหรียญ Marblex หรือว่าเหรียญโทเค็นต่างๆนะครับ และนี่คือการคำนวณในส่วนของสัปดาห์ที่ 2 ในการแลกเหรียญ Asterite เป็นเงินจริงในส่วนของคอนเทนต์ PVP 3-3 และลานประลอง Imagine ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องผมด้วย อย่าลืมมาคุยกันใน live stream นะครับผม อุ๊ย ลืมปิดเครื่องคิดเลข อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายคลิปไปดูตารางกันครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ